สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า FREITAG กันนะคะ เราจะมาดูว่ากระเป๋า FREITAG มีความพิเศษยังไง ทำไมวัยรุ่นถึงใช้กัน และก็สะสมกันเป็นจำนวนมากค่ะ จุดเด่นของกระเป๋าใบนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นกระเป๋ารักโลกค่ะ เพราะเนื้อของมันนะคะทำจากผ้าใบรถบรรทุกที่ใช้มาแล้ว ห้า ปีค่ะ ส่วนสายสะพายนะคะทำจากสาย belt รถยนต์ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นขอบของกระเป๋าค่ะทำจากยางในรถจักรยานยนต์ค่ะ กระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ ทั้งแข็งแรงทนทานแล้วก็กันฝนด้วยนะคะ มีน้ำหนักเบามากค่ะ และสีของแต่ละใบนะคะ จะแตกต่างกันออกไปค่ะ และถ้าหากเป็นสีดำหรือสีอื่นที่คนตามหานะคะ ราคาก็อาจจะสูงกว่าราคาในช็อปค่ะ เพราะคนจะซื้อมาเก็งกำไรกันค่ะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Hawaii ไฟโอ ค่ะ ใบนี้นะคะ ราคาที่ช็อปอยู่ที่ราคา หกพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่ว่าใบนี้ได้มาในราคา แปดพัน บาทจากทาง Facebook ค่ะ ซึ่งสีนี้เป็นสีที่หายาก จึงมีราคาที่สูงกว่าในช็อป และหนูเป็นคนชอบสีขาวค่ะ จึงมีสะสมอยู่หลาย ๆ รุ่น ส่วนใบนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงสี และมี detail ที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งอันนี้คือเสน่ห์ของแบรนด์ FREITAG ค่ะ ว่าตัดมาไม่เหมือนกันในแต่ละใบ หรืออาจจะมีเพียงใบเดียวบนโลกก็ได้ค่ะ และถ้าหากใครอยากได้กระเป๋ามาครอบครองแบบเราสามารถไปซื้อได้ที่ช็อป FREITAG สีลมซอยแปด สยามสแควร์ซอยเจ็ด และร้านตัวแทนจำหน่ายพอนโต้ทุกสาขาค่ะ สวัสดีค่ะ